วันนี้น้องเอวาเจอคู่อริที่เคยแกล้งมาตั้งแต่ตอนเด็กวันนี้เลยประลองกำลังกันซะหน่อยเรื่องความแข็งแกร่งน้องเอวาไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว ถ้าแน่จริง ก็เข้ามาในส่วนจัดแสดงดิ ถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ท่องเที่ยวเชียงใหม่เชียงใหม่ เที่ยวไหนดีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โดยนางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ขอเชิญนักท่องเที่ยว นั่งรถชมสัตว์สุดชิลสมจริงสุดตื่นเต้น เร้าใจกับสัตว์จากทุกมุมโลกที่อยู่แบบธรรมชาติ ในแต่ละส่วนจัดโชว์ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี